ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับที่วนเกษตรบ้านโฮมมีการอบรมสามขอนะครับเรื่องวนเกษตรนะครับผู้เข้าร่วมอบรม สี่สิบ ท่านนะครับวันนี้นะครับมาจากหลายที่นะครับทั้งภาคอีสานทั้งในกรุงเทพนะทางภาคใต้ก็มาครับวันนี้นะครับนั่นคือ นั่นคือในสิ่งที่เราอยากให้ในส่วนของวนเกษตรเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเกษตรพันธุ์ใหม่นะครับวันนี้เดี๋ยวสักครู่คงจะได้เริ่มในส่วนของการเข้าสัมมนากันนะครับโดยกำหนดการครับวันนี้เราลงทะเบียนในช่วงเช้าเราจะเริ่มเข้าในส่วนของหลักสูตรตั้งแต่บ่ายโมงนะครับช่วงเช้าเป็นการแนะนำตัวนะแล้วก็ในส่วนของกฎกติกาที่อยู่ร่วมกันนะครับ ในส่วนของ วิทยากรนะครับก็ได้กูรูเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะดรเกลิกอาจารย์เปียกพ่อเรียมและอีกหลายที่ครับที่เราจะพาผู้เข้าร่วมสัมมนาเข้าไปเยี่ยมชมนะครับในส่วนของไม่ว่าจะเป็นสวนองุ่นในภาคอีสานปลูกได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันไปดูกวางนะครับกวางตัวละ สองหมื่นหกพัน นะมีเงื่อนไขทักยังไงนะครับในส่วนของการที่จะเลี้ยงหรือการที่ฝากเลี้ยงนะครับ ดูบรรยากาศครับวันนี้ในส่วนหนึ่งก็มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับมีในส่วนของการตั้งเต็นท์นะครับเราจะมีเรือนพักนะครับมีเรือนพักอยู่ สามสี่ เรือนด้วยกันนะครับในส่วนของห้องน้ำห้องท่าสะดวกนะครับอากาศกำลังดีนะครับอากาศกำลังดีตอนเย็นได้ยินว่าเมื่อคืนนี้นะเย็นนิดนึงนะครับเย็นนิดนึงแต่ก็ เรียกว่าสบายสบายนะครับ นะครับดูบรรยากาศทั่วไปก่อนนะครับอีกสักครู่เราคงจะ ได้นำเสนอในส่วนของ วนเกษตรบ้านโฮมจากช่อง YouTube ของ เสวนาพาม่วนนะครับหนึ่งในช่อง สื่อสารของ World Wide Web เสวนา for you dot net ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้เข้ารับชมเสวนาพาม่วน หนึ่งในช่องทาง สื่อสารของ World Wide Web เสวนา ซียูเน็ตวันนี้เราอยู่ที่วนเกษตรบ้านโฮมนะครับมาดูภาพในส่วนของ เรียกว่าภาพ บรรยากาศไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาดูตรงนี้ครับเลี้ยงกบครับ ครับ กำลังพอดีครับกบกำลังพอดีลงไปหมดแล้วนี่ ตกใจเสียงเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ เดี๋ยว มานะครับนี่ผมกำลังไล่คนขึ้นมานะครับนี่ กำลังขึ้นมาแล้วครับนี่ มาถ่ายรูปหน่อยเจ้าชายกบทั้งหลาย เจ้านายเจ้าชายกบนะครับเจ้าชายกบอ่าโอเคครับแล้วคราวนี้เรามาดูในส่วนของ เตาถ่านเรียนรู้ในส่วนของการเผาถ่านนะครับ กิจกรรมในส่วนเผาถ่านจะเป็นวันที่สองของการอบรม ลืม พูดถึงนะครับระยะเวลาการอบรมนะครับห้าวันสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่นะครับถึงวันที่สิบสี่วันอันนี้ในการเผาถ่านจะวันเป็นวันที่ พรุ่งนี้นะครับวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดนะครับ แต่วันนี้ช่วงบ่ายจะเป็นเรื่องของการทำปุ๋ย ช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องของการทำปุ๋ยจุลินทรีย์ทำน้ำจุลินทรีย์เพื่อทำปุ๋ยนะครับตรงนี้ส่วนด้านนี้ครับเป็นสระครับเป็นสระเลี้ยงปลานะเลี้ยงปลา ครับใกล้ๆกันครับเลี้ยงปลาปลาเราปล่อยเวลาชนิดเหมือนกันนะครับ อาจจะมีการผู้เข้าร่วมเส ร่วมอบรมสัมมนาอาจจะมีการ หาปลาเป็นอาหารนะครับทำช่วยกัน เนี่ย นะครับอาจารย์เปียกครับอาจารย์เปียกครับเออโชว์ <laughs> อาจารย์เปียกนะครับเออรอ รอเวลากันนะครับอ่าโอเคครับมาดู ไอ้ส่วนของ ไก่ครับไก่ไก่อารมณ์ดีได้ครับ นี่ก็เป็นเรื่องของไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับวันหนึ่งเราได้ประมาณยี่สิบสี่ฟองนะครับก็ส่งในส่วนสวนสวนอาหารเราด้วยนะครับหรือแม้แต่ในส่วนของลูกค้าอยากได้ในส่วนของ เอ่อเรียกว่าไข่คุณภาพก็มาแวะซื้อกันนะครับตรงนี้ ก็ได้วันยี่สิบสี่ฟองวันละ ยี่สิบห้าฟองก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ แม่ไก่มีเปิดเพลงให้ฟังไหมครับบางทีเปิดเพลงให้ฟังด้วยนะอืมนะครับตรงนี้ เป็นไงครับมีสวนกล้วยนะครับ ปลูกกล้วยด้วยนะครับ ครับ ก็อีกตรงนี้มุมนี้เป็นมุมสวนสมุนไพรนะครับ มุมสมุนไพรนะครับปลูกหลายอย่างด้วยกันครับ เอ่อเห็นไหม นะครับปลูกหลายอย่างด้านนี้ก็เป็นสระครับ ครับสำหรับถ้าผู้ผู้สนใจนะครับในศูนย์เรียนรู้วนเกษตรบ้านโฮมนะครับ สถานที่ตั้งของเรานะครับจะห่างจากสี่แยก ยางตลาดตัดกับ เส้น กาฬสินธุ์สารคามนะครับขอนแก่นยางตลาดตัดกาฬสินธุ์สารคามนะครับห่างจากตัวนั้นประมาณสี่กิโลก่อนจะถึงนะครับ สี่ถึงห้ากิโลโดยประมาณอยู่ทางซ้ายมือครับเยื้อง โรงสีกลางนะครับเยื้องโรงสีกลางติดบ้านหนองบัวหน่วยนะครับ หาง่ายนะครับเส้นหลักเลยนะครับเส้นขอนแก่นยางตลาดนะครับ เส้นขอนแก่นยางตลาดห่างจากขอนแก่นหน้าอยู่ประมาณที่ห้าสิบห้ากิโลครับนะนั่นคือสถานที่ตั้งนะครับบริเวณใกล้เคียงก็เป็นโรงแรมสวนหารบ้านโฮมแอนด์รีสอร์ทนะครับให้บริการห้องพัก ให้บริการอาหารนะครับห้องพักระดับ สามดาวนะครับไม่ให้กันเวอร์ครับเอาสามดาวก็แจ่มนะครับก็แจ่มไม่แจ๋วเหมือนเขาว่านะครับนะครับตรงนี้ ในส่วนของระบบความไว นะครับมีรปภรักษาความปลอดภัยมีในส่วนของ ของไอ้วนเกษตรเราก็ให้พักนะครับเป็น
กางเต็นท์ใช่ไหมครับ
ทั้งกางเต็นท์และไม่กางเต็นท์นะครับในส่วนของห้องเรือนพักเรามีขอใช้ไปเรือนพักอีกทีครับเรือนพักนะครับเรือนพัก เป็นห้องห้องโถงนะครับเป็นห้องโถงนะครับ ราคาไม่แพงครับเข้ามาติดต่อกันนะครับตรงนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ